kalani nyame sutang kalani ကောတာမေဘညာ Da da ba. ตัานสุขใจก็ทีทีชาววนจะอาทีชาบูด้ยาวตามในเหล่ารือก็ได้เห็นก็รี่ที่บู้ในที่กหรือที่กล นะโมเปตฺถาสาธุญาองค์เกตกาสาธุเธอสาธุมะเนวธาตินังเก ผู้ครอเดียอวโนกเนตด้วยยมดาราสีวิจัย

I'm